ใช่ไหม ยีราฟด้วย ยีราฟคอยาว ใช่ นี่มีป้ายบอกยีราฟด้วย ขึ้นกระไดกายขึ้นกระไดขึ้นช้าๆนะ ขึ้นช้าๆนะ เออไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่ง ไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่ง ช้าๆนะนี่เห็นไหมยีราฟเขาหลบร้อนอยู่เนี่ยกาย กายกายมานี่ เห็นยีราฟไหม เห็นไหมยีราฟ เห็นยีราฟไหม เห็นยีราฟไหม ยีราฟอยู่นู่น เห็นปะ ยีราฟอยู่นู่น นี่นี่ป๋าอุ้มให้ดู ไกลๆครับ กายเห็นลิงไหม ลิงนี่ลิงดู ลิงเขากำลังทำอะไรเขากำลังช่วยกันหาสิ่งสกปรกอยู่ เห็นลิงไหม ลิงไหมแล้วกายเป็นอะไรเป็นลิงหรือเป็นคนเป็นเด็กก็ กายกายกายเป็น กายเห็นลิงไหมลิงหางยาวด้วยลิงหาง ลิงมีหางยาว ใช่ เห็นไหม นี่ทางนี้ก็มีลิง เห็นไหมเนี่ย เห็นลิงไหม ใช่ นี่ดูลิงด้านนี้ นี่ห้อยโหนกันใหญ่เลย นี่โหนเห็นโหนไหม โหนกันใหญ่เลยนี่มาแล้วมาแล้ว เห็นลิงไหม เออกายจะไปโหนไหม มานี่ มาดูนี่ นี่ดูลิงนี่ดูลิงนี่กาย เห็นลิงไหมโหนใหญ่เลย มาดูนี่ มาดูนี่ นี่ นี่นี่ชัดๆนี่ เห็นไหม ลิง มีลิงด้วย เห็นลิงไหม นี่ลูกลิง ลิง ลูกลิง ลูกลิง เห็นไหม เสือป่ะ คาราโก้ คล้ายๆแมว เห็นป่ะ เจอไหม เขาอยู่ไหนอ่ะ มองหาดิ เขาอยู่ไหนอ่ะ ป้าหาไม่เจอ เขาไปหลบร้อนอยู่ไหนก็ไม่รู้ลูก ไห มาดูทางนี้สิมีไหม เร็วตามมา เจอไหม นี่อันนี้ลิง อะไรเนี่ยอุรังอุตังไงลูกหาสิลิงอุรังอุตังอยู่ไหน สงสัยเขาร้อนนะลูกกายมานี่มา ช้าๆอย่าวิ่ง ล้ม อยู่ไหนอะหาพี่ลิงดิ พี่ลิงอุรังอุตัง ไม่จับเอาไม่เอามือจับ ไม่รู้เขาอยู่ไหน กาย กายขับเครื่องบินใช่ไหม กายขับเครื่องบินใช่ไหม เครื่องบินขึ้น บิน เครื่องบินบิน สี เขียว